ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ
ผัดฟักทองก็ ฟักทองหั่นเป็นชิ้นนะคะชิ้นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ตามสไตล์นะคะแล้วก็ วันนี้เราใส่หอม ปกติเราจะใช้หอมแดงแต่วันนี้ก็มีหอมใหญ่มาแล้วก็หอมใหญ่ หั่นฝอย แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า ใส่น้ำมัน เมื่อวานเห็นมันไม่ขยับแล้วก็เจียวหอมให้หอม ก็ใส่น้ำเข้าไปใส่น้ำในกระทะพอเดือด แล้วก็ใส่เกลือพอประมาณกะเอา ใส่ฟักทองแล้ว ก็ปิดฝา ให้ฟักทองสุก พอฟักทองสุกเนี่ยค่ะเราก็เติมใบมะกรูดเข้าไปแล้วก็ชิมปรับรสชาติว่าเราต้องการ เค็มแค่ไหนนะคะก็ปกติเราก็จะออกเค็มนิดๆเพราะว่าฟักทองเขาจะออกหวานแล้วก็โหระพาก็ได้แต่ โหระพาเราไม่ค่อยมีที่ภูผาเนี่ยโหระพาไม่ค่อยมีเรามีมะกรูดใบมะกรูดแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดเสร็จพอสุกก็ตักขึ้นได้เลยค่ะก็วิธีง่ายๆก็คือลักษณะ รสชาติเนี่ยแล้วก็ปรับไปตามสถานการณ์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นริดร้อนเพราะว่าตอนข้างบนเนี้ยอากาศหนาวมากก็ใช้เป็นอาหารริดร้อนซะส่วนใหญ่นะคะ
เราฝัน ก็เกิดหลากหลายพืชพันธุ์เธอฉันคงสู้กุรา มาเถิดพี่น้องทั้งหลาย
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ ศาลาลอยฟ้าครัวกลางก็จะ ผัด ปืนนกไส้ค่ะ ตั้งน้ำมันใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัด ปืนนกไส้ค่ะ ปืนนกไส้ก็เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำ ผัดน้ำมันนิดๆผัดเหมือนแบบใบปอค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วเราก็ผัดให้สุกค่ะ ผัดให้เขายุบตัว ยุบตัวเสร็จเราก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ รสชาติเขาก็จะเหมือนกับใบปอผัด ก็จะรสชาติของผักพื้นบ้านอันนี้ค่ะ ปืนนกใต้เนี้ยก็จะ ไม่มีกลิ่นฉุน เหมือนกับ เป็นผักรสจืดนะคะ ไม่มีกลิ่น กลิ่นน้อยๆ กลิ่นแบบพอรับได้ค่ะ แล้วก็เขาจะออกรสเค็มๆ หอมๆ กระเทียมเจียว อันนี้ก็เสร็จละ นี่ค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ก็ กินดีค่ะ รสชาติดีค่ะ เป็นผักพื้นบ้านที่เราไม่ได้ปลูกค่ะ เขาขึ้นเองแล้วเขาจะขึ้น ทั่วไปหมดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแพร่พันธุ์ได้ เพราะว่าดอกเขาเป็นสีขาวแล้วเขาจะติดเสื้อผ้าเราไป <laughs> แล้วเขาก็จะไปเรื่อยๆเลยค่ะ รสชาติดีค่ะ อันนี้ก็ลองทำดูก็ชิมแล้วใช้ได้เลยค่ะ เจริญธรรมค่ะ
สำหรับเมนู คั่วกลิ้ง ขนุนอ่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีขนุนอ่อนที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็น้ำพริกแกงค่ะ ก็ส่วนผสมของพริกแกงก็จะมีกระเทียม ตะไคร้ ข่านิดหน่อย แล้วก็พริกนะคะ ก็คือตำแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้น้ำพริกสำเร็จก็แล้วแต่มิ้นก็ใส่ขมิ้นนิดนึงนะคะ ก็ตำเป็นน้ำพริก แต่ข้อสำคัญของคั่วกลิ้งก็คือ ตะไคร้จะเยอะนิดนึงกับข่านะคะ แล้วก็ต้องมีข่าด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็พอมี วัตถุดิบก็คือเท่านี้นะคะ เราก็น้ำพริกเนี่ย เราก็เอาน้ำพริกไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป ปรุงรสด้วยเกลือ ถ้า จะปรุงด้วยน้ำตาลนิดหน่อยให้รสกลมกล่อมก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ เพราะจริงๆแล้วคั่วกลิ้งก็จะออกเค็มๆอยู่แล้วนะคะ พอชิมรสได้ที่เนี่ยใส่น้ำพอควรนะคะ ไม่ต้องถึงกระท่วมให้น้ำขลุกขลิกนะคะ แล้วถึงใส่ ขนุนที่เราต้มแล้วเนี่ยไปผัด คราวนี้ก็เหลือขั้นตอนการผัดค่ะ ผัดให้เกือบแห้งเลยนะคะ พอผัดไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเรามาใส่ ข่าเนี่ยเราเอาข่าสดเนี่ยมาซอย ถ้าเกิดเป็นข่าอ่อนก็ใส่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่มีข่าอ่อนเนี่ยซอยเป็นเส้นฝอยๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีข่าอ่อน เราใช้ข่าแก่เนี่ยควรจะขยำเกลือนิดนึง เพราะว่าข่าแก่จะมีความซ่าความเผ็ด ถ้าเราขยำเกลือแล้วล้างออกเนี่ย ความเผ็ดเขาจะน้อยลงนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปผัด อันนี้ก็ที่เหลือก็คือเราจะผัดจนกว่าน้ำจะแห้ง ก็ถึงได้เรียกคั่วกลิ้ง ผัดจนจะแห้ง จนน้ำแห้งเลยค่ะ จนแห้งสนิทดีแล้ว เข้าที่ดีแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูด แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูคั่วกลิ้ง ขนุนอ่อนค่ะ
ตอนนี้เราจะมาผัดผักกระเฉดนะคะเราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะใส่เกลือผักกระเฉดเนี่ยเราต้องผัดด้วยความไว นะคะเราก็จะเติมน้ำหน่อยนึง คือเราจะไม่ผัดนาน นะคะแล้วก็เราก็โรยกระเทียมเจียว ผัดแค่เขา เหมือนกับสลดไปนิดนึงค่ะถ้าเราผัดนานเนี่ยผักกระเฉดก็จะเหนียวนะคะคือผักกระเฉดกับผักกระฉูดเนี่ยจะใกล้เคียงกัน ก็คือเราที่ภูผาเราก็จะมีผักกระเฉดผักกระฉูดนะคะ แต่เราจะไม่มีฟองน้ำที่นี่จะไม่มีแบบขาวๆติดอยู่ค่ะ ก็ แต่เขาจะเหนียวกว่าผักกระเฉดข้างล่างนิดนึงนะคะเราก็ ผัดให้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้แล้วค่ะวันนี้ทำขนมใบหอมนะคะ ก็มีส่วนผสม ก็คือมีข้าวเจ้าข้าวกล้องที่เราแช่แล้วก็ปั่นให้ละเอียด แล้วก็ ใส่แป้งมันผสมนิดหน่อยข้าวเจ้า ข้าวกล้องที่เราปั่นเนี่ยค่ะเรา ปกติเราก็จะใส่ถุงบีบน้ำออกใช่ไหมคะที่นี่ไม่มีถุงเราก็เลยตั้งทิ้งไว้ เพื่อให้เขาตกตะกอนแล้วเราตอนเช้าเราก็รินน้ำออก เพื่อได้แป้งมา เราก็มาผสมกับแป้งมันนิดหน่อยใส่เกลือแล้วก็ เอาต้นหอมหั่นฝอยๆเหมือนกับ ขนมกุยช่ายหาหั่นประมาณสักครึ่งเซน แล้วก็มา ใบหอมเนี่ยเราก็จะคลุกด้วยเกลือ กับเบกกิ้งโซดานิดหน่อยค่ะแล้วก็เคล้ากันให้เข้าแล้วก็เอามาผสมกับแป้ง เอาความเข้มข้นก็พอเหมาะให้ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไป แล้วเราก็ใส่ถาด ก็ที่นี่อยากได้กลิ่นใบเตยกลิ่นใบตองค่ะใบตองก็เราก็จะเอาใบตองรองถาดเสร็จแล้วเราก็ ใส่เทขนมใส่ในถาด เหมือนกับขนมกุยช่ายค่ะแต่เปลี่ยนวัตถุดิบเป็นใบหอมซึ่งใบหอมเนี่ยต้นหอมเราปลูกไว้ที่นี่เยอะมากค่ะ ก็ เราก็มาแปรรูปเป็นขนม ดอกหอมต้นใบหอมแล้วเวลานึ่งเราก็นึ่งตอนน้ำเดือดนะคะประมาณ ไม่เกิน 20 นาที แต่เราจะนึ่งพร้อมในตู้นึ่งข้าว ซึ่งตู้นึ่งข้าวเราสามารถนึ่งทั้งข้าวนึ่งทั้งถั่วนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เข้า แต่เราต้องรอน้ำเดือดก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปในตู้นะแล้วก็ประมาณ 20 นาที แล้วเรา ก็สุกเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นออกมาวันนี้เป็น3ถาดค่ะ นะคะ ก็ ลองชิมดูนะคะก็เหมือนกับ ขนมกุยช่าย แต่กลิ่นก็จะได้เป็นใบหอมนิดหน่อยค่ะ พอดีเรามีถั่วเขียวเหลือต้มเมื่อวานที่เราต้มถั่วแล้วเราก็ใส่เข้าไปเพื่อให้เกิดความมันขึ้นอีกนิดนึงค่ะลองทำดูนะคะไม่ยากค่ะแล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มความร้อนขึ้นมาแล้วก็มาทอดก็ได้ค่ะ
ชีวิตถ้าหันทิศทางมาถูกต้องมันจะเบาโล่งง่ายเลยนะว่าเราเน้นมาที่พืชพื้นบ้านไร้สารพิษปลูกง่ายนะแข็งแรงคนกินก็จะแข็งแรงสบายนะคนปลูกคนกินสบายหมดแข็งแรงกันหมดแล้วก็ไม่เป็นภาระมากเกินไปมันพออยู่พอกิน ตั้งแต่ให้นโยบายนี้ไปเนี่ยโอ้พี่น้องแต่ละท่านโล่งหัวกันหมดเลยสบาย นะพวท.เราจะมีเวลาไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยคือมันทำให้ทุกชีวิตนั้นไม่ถูกเบียดเบียน ไม่ยากไม่ลำบากเกินไปนี่เราจะเป็นบุญกุศล จะเป็นกุศลต่อชีวิตถ้าเราเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายกินพืชที่เกิดง่ายแข็งแรงคนอื่นก็ไม่ลำบากมากอย่างนี้เป็นต้นนะเราจึงต้องรู้จักกินพืชที่เกิดได้ง่าย แน่นอนพืชปลูกยากๆแต่ก็ยังพยายามตัดรอบไปใช้เป็นรองหนึ่งไม่ใช้เลยก็ได้สองจะใช้ก็ใช้เป็นรองบางครั้งบางคราวแม้มาดูพืชพื้นบ้านยังมีเหลี่ยมมุมมีรายละเอียดอีกในฤดูนั้นอะไรเกิดได้ง่ายมากเกิดได้มากกินตัวนั้นเป็นหลักปลูกได้ง่ายเกิดได้ง่ายกินตัวนั้นเป็นหลักอะไรที่มันปลูกยากแม้เป็นพืชพื้นบ้านเหมือนกันนะแต่ปลูกยากกว่ากินเป็นรองอย่าไปกินตัวที่หายากเป็นหลักนะไม่เข้าหลักเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายนะเพราะตัวที่มันเกิดได้ยากหรือมันมักจะมีโรคมีภัยเนี่ยมันเป็นพืชที่ไม่แข็งแรง มันหายากด้วยมันไม่แข็งแรงด้วยพยายามตัดรอบไป อะไรที่หายากไม่แข็งแรงตัดรอบไป เอาตัวที่หาง่ายแข็งแรง พระพุทธเจ้าถึงตรัสในจัตตาริสูตรนี้องค์ประกอบแห่งความพ้นทุกข์นั้นต้องใช้อาหารยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษเพราะฉะนั้นอาหารหรือยาที่จะหาได้ง่ายและไม่มีโทษต้องเป็นพืชเกิดง่ายจึงจะเป็นเนื้อแท้งความพ้นทุกข์ฟังให้ชัดๆนะฟังให้ชัดๆนะต้องมีปัญญามากขึ้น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  การพัฒนาด้านรูปธรรมก็มากขึ้นด้านนามธรรมก็ลึกขึ้นนามธรรมลึกแบบก้าวกระโดดเลยนะสลายล้างกามล้างอัตตามาเป็นลำดับลำดับถือว่าพบความรู้อันยิ่งใหญ่มากเลยนะมันมีค่ามากเลยสำหรับตัวเราเองและก็สำหรับพี่น้องเราที่เป็นนักปฏิบัติธรรมที่จะก้าวหน้าขึ้นโอ้โหสำหรับอาจารย์แล้วยอดเยี่ยมมากเลยเราได้พบสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะว่าทั้งบุญทั้งกุศล บุญที่ชำระกิเลสกุศลที่ได้สานพลังกันทำความดีสานพลังกันเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นทั้งผู้ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งสื่อสารออกไปทางสื่อต่างๆนี่อาจารย์ว่าก้าวกระโดดจากวันนี้ไปจะกระโดดมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราตั้งหลักได้ดีกว่าเดิมตอนนี้เราตั้งหลักได้ดีมากขึ้นความรู้เรามากขึ้นมันจะก้าวกระโดดดีกว่าเดิมอีก